มาที่ข่าวต่อไปดีกว่า ก็เป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงไทย
เราแสดงความยินดีกับเขา
มาก ๆ เลยนะครับผมน้องไบรท์กับเนเน่อ่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้เปิดไปที่ไหนก็เจอแต่ข่าวสองคนนี้เนาะ
ไบรท์กับเนเน่ เออ อ่า
คือจุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจากการที่ว่ามีแฟนคลับใช่ไหมน่าจะปาปารัสซี่
มีแฟนคลับจับผิดเหมือนไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน
เออแล้วก็ไปคนไปแอบถ่ายอยู่ที่
เออ อ่ะ ญี่ปุ่นใช่
ญี่ปุ่น เออ
ซึ่งเราก็ผิดคาดเหมือนกันนะว่าตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะไบร์ทกับเนเน่จะออกมาออกแบบออกมาตอบคำถามในลักษณะไหนจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ
เออเออ เออ เออ
แต่เมื่อวานคือแบบโห
แบบรับเต็มประตูแล้วแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
คนคลั่งรักอ่ะคลั่งรักสุดๆอ่ะ
แมนแมนอ่ะเออใช่
เออเนี่ยอันนี้คือภาพที่มันหลุดออกมาเรารู้สึกว่าเขาก็น่าจะตั้งใจแหละเนาะ
หรอ
เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยคนคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะ
เยอะเพราะมันเป็นช่วงซากุระด้วยใดๆด้วย
เขาก็ต้องรู้แหละว่าคนจะต้องจะต้องเห็นเขา
อืม มันต้องเจอคนที่รู้จักบ้างนะฮะ
เออ เราว่าแบบมันความรักมันแบบมันล้นอกจนมันรู้สึกว่าแบบฉันอยากจะเปิดแล้วอ่ะเออ
เออ ปิดไม่อยู่แล้วเออแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเปิดเนาะก็แล้วแต่ว่าเหมือนกับ่ว่าใครอยากจะถ่ายหรืออะไรไงก็แล้วแต่ไม่ปิดละกัน
ใช ถ่ายได้อ่าเขา
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้น้องไบร์ทกลับมาแล้วอืมใช่แล้วเมื่อวานไปงานแถลงข่าวใช่ไหม
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเออ คุณโซไป
ภาพยนตร์อ๋อคุณโซไป
โซไปบาร์ไปปะป่วยเลยแล้วลาเลยเมื่อวาน
โอ้ยคุณโซน่าจะป่วยจริงนะถ้างั้นนะไม่รู้
อ๋อ หรอ แต่ถ้าใครเห็นคุณโซตามงานไหนถ่ายรูปบาร์
เออไม
<laughs> ป่ว่ยจริงหรือเปล่าจ๊ะ
เราก็ต้อง ให้กำลังใจคุณโซหายไวๆไง
เออนี่ฉันมายินดีให้รักที่สดใสอ๋อคุณโซ
get well soon เออนี่เขาก็ช่วยช่วยตอบคอมเมนต์ให้เราอยู่
เออ <laughs> อ่ะ
อ่ะแล้วก็ต่อเมื่อวานไปไปร่วมงานมา
ซึ่งซึ่งไบร์ทอ่ะไบร์ทเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์คือยอมรับแบบแมนๆเลยบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขาอะรู้จักกับเนเน่มาตั้งแต่ตอนเรื่องขั้นกัวคู่กัน
อืม ครับ สักพักแล้ว อ๋อเพราะน้องเนเน่ก็เล่นด้วยนี่แต่ว่าตอนนั้นเล่นเหมือนไม่ได้
ใช่เล่นด้วย ไม่ได้คู่กัน
อ่าอ่าอ่าใช่จำได้จำได้
เล่นด้วยอยู่อยู่อยู่ในเรื่องเดียวกันคือรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็
ครับ อ่า
เหมือนแต่ว่าเพิ่งมาสานสัมพันธ์หลังจากนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเนเน่อะเป็นความสุขของเขาในทุกๆวัน
อืม โอ้ ย
เขาเขาบอกว่าเขาเนเน่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะแบบอยากที่จะตื่นเช้าออกไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้านแบบด้วยมีความสุขอ่ะคุณแม่เคยมีความรู้สึกนี้ไหม
เออ มันก็มีแหละคุณเอาคุณเสกเคยมีไหมล่ะ
เออ มี
ในช่วงแรกๆในช่วงโปรโมชั่นน่ะ
แต่ว่า สิ่งที่ทำให้เราอยากตื่นเช้าคือเงินเราต้องออกมาหาเงินเข้าใจไหม
เฮ้ย จบเงินและหอชอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
อื
เออ
มเลยเหรอ
เลย
ไม่อะเอาเป็นว่าคือคนที่คลั่งรักหรือว่าช่วงที่เหมือนกับกำลังแบบว่าความรักสุกงอมแน่นอนว่า
อ่ะ อืม
ความรู้สึกแบบนี้มันมีอยู่แล้ว
อ่า
คือเป็นความสุขในทุกวันตื่นมาก็อยากเจอและที่สำคัญที่สำคัญที่สุดเลยนะคือคุณไบรท์บอกว่าชอบทุกอย่างที่เป็นเนเน่เลย
อะไรที่เขาบอกว่าเป็นแบบข้อไม่ดีของเนเน่นั่นโน่นนี่อ่ะ
เออ ก็คือเขามอง
มันมองไม่เห็นไปแล้วมันตามันพร่ามัวไปแล้ว
คือเรามองเรามองว่าเขามองอีกมุมมากกว่าคือบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเขามีนิสัยไม่ดีแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าไบร์ทมองว่า
อ๋อ
มันก็เป็นความน่ารักมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขารับได้เออ
มันดีเออคือเขารับได้รับได้ เราชอบนะ
จริง
เราชอบคนอย่างนี้มันคลั่งรักดีมันดูแบบ
ๆมันดูแมนแมนแล้วก็ออกมาพูดแบบจริงๆเลยว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลย่
เออ ใช
นะอ่ะไปฟังเสียงเขาดีกว่าว่า
ไปจ้ะ
น้องไบรท์พูดว่าไงบ้างครับ
ตอนล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตาม ตามภาพที่เห็นครับ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกันละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเราครับผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักเขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกันคือจริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
เออเออเออ
ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่าที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่นหรือว่าแบบต้องต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
คือคือพอเปิดตัวเพราะว่าส่วนมากแล้วอ่ะพูดตรงๆศิลปินดาราซีรีส์วายอย่างเงี้ยพอมีการเปิดตัวคบหาดูใจกับผู้หญิงอ่ะก็จะมีความแบบอิ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไม่มี อืม นิดนึงว่าแบบว่า
นิดนึงว่าแฟนคลับแบบ ไม่โอเคหรือเปล่าแบบยังอยากให้แบบเขาอยู่กับคนที่เขาชอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าท่านี้ก็คือไม่ค่อยมีเนาะ
เออ เขาตอบดีด้วยแหละไบร์ทอ่ะเขาตอบครอบคลุมทุกอย่างทั้งทั้งเนเน่เขาก็ตอบดีทั้งในส่วนของแฟนคลับเขาก็ตอบดีแต่ก็มีดราม่านะแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความรักละ
ใช่ อืม ครับ อืม เอาเหรอ อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
นี่ไงที่เขาไปญี่ปุ่น
เรื่องเพลงปะ
ใช่เรื่องเพลงคือเขาไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่น
อ่า อ่า อ่าทีมงานบอกว่าเสียงหาย เสียงมาแล้วโอเคโอเคโอเค
เสียงมาแล้ว
เมื่อกี้เขาปิดเพราะว่าเราเมาเยอะไงเออเออเออ
<laughs> เอาเหรอ เออ